โอพระนางทรงบุญและสตรี เทวีตามทุกอุกฤษแสนสุน มารดาแห่งพระเอกบุญ ข้าแต่พระคริสตเจ้า ขอกราบนมัสการถวายสดุดีแด่พระองค์
เหตุด้วยพระองค์ได้ทรงไถ่โลกด้วยไม้กางเขนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์
สถานที่ 3 พระเยซูเจ้าทรงหกล้มครั้งที่หนึ่ง จงพิจารณาดูพระเยซูเจ้า ผู้ทรงอุ้มชูไว้ซึ่งสากลจักรวาล แต่ต้องหกล้มอย่างผู้ไม่มีกำลัง ทั้งนี้มิใช่เพราะหนักกางเขน แต่เพราะบาปของเหล่าลูกทั้งหลายถ่วงทับพระองค์ไว้
ข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้เป็นกำลังของลูก ขอโปรดบันดาลให้ลูกเป็นทุกข์ร้องไห้ด้วยจริงใจเพราะบาปของลูก ทั้งขอทรงโปรดปกป้อง อย่าให้ลูกถลำตกในบาปสืบต่อไปเลย พระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้า
ขอทรงพระเมตตาเถิด
เดชะพระเมตตาแห่งพระเป็นเจ้า ขอให้วิญญาณบรรดาสัตบุรุษที่ได้ถึงแก่กรรมแล้ว จงเป็นสุขเกษมสำราญ
อาเมน